ตัวละครลับเป็นตัวละครลับ
ไม่รู้
สุดยอด ใครร้องท่อนนี้ได้ช่วยกันร้องให้กับพี่ๆน้องๆเหล่า แอล จี บี ที คิว ที่น่ารักทุกๆคน โอเคไหมมา
โอเค
มา
คิดเราคิดกันมาสามเดือนกับงานที่จะถึงนี้กับการเดินทางครั้งสุดท้ายของผมที่จะมาถึงเวทีเวทีเนี่ยเวทีโดมที่จะได้เล่นกันวันที่ยี่สิบสามนี้ผมก็เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่าโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่พิเศษเนาะไม่เหมือนกับที่เราโชว์อื่นๆมาแน่นอน
เตรียมชุดยังไง
ไม่ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับแต่บอกเลยว่างานเนี้ยไม่พิเศษแน่นอน
ฮะ
เอ้ย
ไม่ธรรมดาธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ครับ
พิเศษพิเศษ
มันจะไม่เหมือนกับทุกรอบอย่างที่บอกเนาะพวกเราก็ไมเนอร์มันก็อาจจะแบบมีเปลี่ยนเขาเรียกว่าแต่ละยุคแต่ละคนเราอาจจะเห็นหน้าแบบหน้าไม่ซ้ำแล้วก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่มีพวกเขาเข้ามาครับผมแล้วก็พวกเราไม่มีชื่อเรียกอื่นใดครับนอกจาก Musicofskr ครับเพราะว่าพวกเราเกิดมาจากตรงนั้นครับเราโตมาจากตรงนั้น ถ้าไม่มีครูวิมลคอยสอนคอยเขาเรียกว่าอะไรคอยให้โอกาสกับคอยไอ้นี่เราเราก็คงไม่มาถึงจุดตรงนี้แน่นอน
จากจากเล่นต๊อกต่อยอ่ะ
ใช่ครับเราก็เริ่มกันมาตั้งแต่ที่แบบเล่นมาที่ไม่มีแม้กระทั่งคนดูเนาะงานแรกเลยถ้าจำไม่ผิดคือ
ไม่มี
งาน
จากเหย้า
จักรเหย้าของรุ่นพี่น่าจะยี่สิบห้าแต่ตอนนั้นผมอยู่ม
จากเย้า
สี่มั้งไอ้มาร์คอยู่ม สามมาร์คก็อยู่ข้างห้องผมผมว่าตอนนั้นคือผมว่าใจนึกนึกอยากเล่นดนตรีเนาะไปคุยกับครูเออครูวิมลก็บอกว่าให้ไปหาวงมาผมก็ไปหาใครก็ไปเจอมาร์คเนี่ยมาร์คคือคนแรกนะที่ดึงเข้ามา มาร์คเจอมาร์คมาร์คก็ไปดึงกันต่อดึงกันต่อก็ทีแรกก็มีกันแค่สี่คนนั่นแหละอย่างที่บอก
พี่ต้าชวนผมแล้วก็ผมชวน
เออ
งานเนี้ยเพราะพี่ต้าชวนเพราะมันเอามันเอากีตาร์ไปโรงเรียนใช่ไหม
อีพีท
เออใช่
งานแรกเลย
พีคกว่านั้นก็คือเราแต่ไมเนอร์ของเราทุกคนอาจจะแบบเห็นแบบไมเนอร์เขาเรียกว่าไมเนอร์นี่ที่ตั้งชื่อขึ้นมาคือไมเนอร์มันมีความหมายมาจากว่าเด็กที่พวกเราแบบรวมตัวจะได้ว่าความแบบสร้างสรรค์แบบเขาเรียกว่าอะไร
วัยรุ่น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 
วัยรุ่นวัยเด็กก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนว่าแบบเราเล่นดนตรีกันในวัยรุ่นวัยมัธยมมัธยมอย่างเงี้ย
แล้วเจอกันกับพวกเราชาว Musicofskr ครับผมกับโชว์พิเศษครับ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ณ เวทีโดมครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้ดีสุดละ
เอ้ยบวกกันนะบวกบวกบวก การเปิดรายการเปิดรายการ การเปิดเลย ไปเลยเฮ้ยไปแย่หน่อยดิ เฮ้ยไม่มีเสียงด้านหน้าว่ะเสียงด้านหน้าไม่ลง อย่าอย่าอย่า อย่าไหน One two ขอเสียงดังๆยกมาถึงสามสิบคนครับ ไอ้สองมันเป็นผู้ชายมีอะไรมากมายคล้ายคนผู้หญิง ไอ้สองมันแค่ผู้หญิงก็เพราะว่าไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชาย แต่เกิดในครอบครัวที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและคุณยายจะทำยังไงได้มันไม่ใช่มันไม่ชอบก็ต้องอยากแต่งร้องกันเวลาว่างว่างก็ดูนางงามเขาประกวดกันในทีวี ก็บางทีอาจมีบางวันเขาได้อบรมกันนางงาม แต่โชคไม่ดีพอผ่านมาเห็นถามว่าไอ้สองทำไมมึงต้องดูนางงามเออผมชอบอยากเข้าเรียนน้ำตาเหลือแก้มเพียงมาอย่าช่วยกันก็ใจเรียกร้อง สองไม่ได้เป็นผู้ชาย เข้าใจบ้างไหม หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แพ้ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะตัวจะหญิงจะชายจริงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา ขโมยเสื้อผ้าแม่มาใส่ดูเราคิดว่าเดินอยู่รันเวย์ ไม่เคยเกเรใจเราเนี่ยแค่เพียงแค่อยากจะเป็นผู้ชาย พอบอกว่า ต้องเป็นทหารพยาบาลได้ไหม
เป็นพยาบาลได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ก็มึงเป็นมึงตายมันก็ไม่ได้คนไหนได้คนไหนใช่ก็พ่อมันเข้าใจสองช่วยกันก็ใจเรียกร้อง สองไม่ได้อยากเป็น เอาใจบ้างไหม หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แพ้ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะคุณจะหญิงจะชายจริงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา ที่ยามที่ไฟฝ่อโส่องแสงเฝ้าลงมา ถึงเวลา ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง ปลดปล่อยมันออกมานะปลดปล่อยมันออกมาโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆผู้ชายแถวหน้าทุกๆคนเนี่ยครับที่อยู่บริเวณเนี้ยคุณไม่ต้องมาทำเป็นดูโฟคิงฟังไททศมิตรเพื่อบังหน้า ผมมองเห็นความสาวในตาของพวกคุณผมรู้ว่าในแววตาของพวกคุณนั้นน่ะมีเด็กผู้หญิงแอบซ่อนอยู่ที่กำลังเฉิดฉายอยู่ นะหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนเพศไหนรสนิยมไหนคนเราก็ต่างเท่าเทียมซึ่งกันถ้าเจอกันในชีวิตประจำวันก็ให้เกียรติกันโอเคไหมสุกุหลาบ ใครร้องท่อนนี้ได้ช่วยกันร้องให้พี่ๆน้องๆเหล่า แอล จี บี ที คิว ที่น่ารักทุกๆคนโอเคไหมมา ก็ใจเรียกร้อง ฉันไม่ได้อยากเป็น และเข้าใจบ้างไหม หัวใจของฉันนั้นเป็นผู้หญิง ใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะนี่แหละความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ สุดยอดมากเลยพอใจเรียกร้อง
ใจมันเรียกร้อง
น้องไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เข้าใจมากไหม
ใจและบ้างไหม
หัวใจของน้องนั้นเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้ใจเราช่วยกันพอใจเรียกร้อง
ก็ใจมันเรียกร้อง
น้องไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เข้าใจมาก
เข้าใจและบ้างไหม
หัวใจของเขานั้นเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชาย ก็ได้
ที่ใจเรา
อีกรอบพอใจเรียกร้องมาใจ
ใจมันเรียกร้อง
น้องไม่ได้อยากเป็น เข้าใจบ้างไหม
เข้าใจและบ้างไหม
หัวใจของเขานั้นเป็น ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แคร์ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
ไม่ได้ ไม่ได้อีกอ่ะ อันนี้สไตล์
ไม่ใส่ ไป
ขอดูสเต็ปโคโยตี้สองอร
<laughs>
เข้ามา
<laughs> บไงคุณพี่เพื่อนพี่ไหมครับแต่ของคนนั้นหนาอาหารตาของพวกผู้ชาย เอาไหนขอดู สองมือสูงกุหลาบเลยได้ไหมอ่ะชูขึ้นมาเออ ขอเสียงให้พี่ปันปันหน่อยครับ
ไอ้ผมไม่ตามผมแต่ต้องอยู่ในต้องมองนอกฉันต้องมองต้องต้องรอบมองไม่ตามเราไม่ต้องห้ามมองจะต้องบอกจากที่ห้องตาต้องอยากมาตัดพิเศษไม่เวทพิเศษจะดูจะเกรดคงเจนสนามเล่นตัวจะวัดเป็นเวทที่ขายตัวนี้ไม่ดีกูต้องแต่ต้องมองฉันจะนับนี่ระแวงงานโยจะมาเป็นหญิงหล่อหล่อไม่ใส่คอสั้นกูต้องห้ามโสดต้องโยกกันผู้ชอบได้บทแต่งองานทำไมไม่ใช่สักที เชื่อไหม
อ้าวสองมือชูขึ้นมาสองมือเตรียมเซิร์ฟไปกับพวกเราชาวคณะ Musicofskr พร้อมแล้ว เอา one two เอา one two three
ตัวฉันน่าจะดีแต่เจอจะดี จงอย่าไปนวลจงมาน้องจงอย่าไปลอยเข้าหน้าตาเธอไม่อยากมันมีเนื้อแต่หน้าเนื้อแต่ตาเป็นคนไปเลย
ใครร้องได้ช่วยกันร้องต่อไป มา ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเธอเข้ามาดู จึงนำ โอ้ เออ มาได้เข้ามามาดู
โอโยตีบนรถติด
ไหมครับอยู่บนรถยนต์ ต้องกระหัว โอโยตีบนรถติดอา ไหมครับแต่ผมว่าปัญหาอาหารตามของผู้ชายร้องมา โอโยตีบนรถติดอา ไหนคุณพี่เพื่อนไหมครับอยู่บนรถยนต์นั้นที่กำลังผู้คนมากมาย เอา one two three มาโอโยตีบนรถติดอา ไหนคุณพี่เพื่อนไหมครับ ผมว่าปัญหา อาหารตามของผู้ชาย โอโยตีครับ